สวัสดีค่ะ หนูชื่อวรการสุดีนะคะ เริ่มรู้จักครูแป้งเลยเนี่ยคือตอนม.4 ค่ะ เพราะว่าได้เข้าร่วมชุมนุมเกี่ยวกับจรวดและทีนี้ ตอนแรกเนี่ยเข้าไปก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ครูก็ค่อยๆสอนว่า แต่ละอันนี้อันนี้มันเรียกว่าอะไร การแข่งขันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็แบบแต่ละส่วนเนี่ยประกอบด้วยอะไร ต้องทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ครูก็จะค่อยๆสอนแล้วก็ค่อยๆบอกกระบวนการคิดว่ามันจะต้องเริ่มจากตรงไหน อะไรเงี้ยค่ะทำให้การแข่งขันเนี่ยราบรื่นแล้วก็เป็นไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วก็เริ่มเรียนกับครูที่เป็นวิชาการในโรงเรียนเนี่ยคือตอนม.5 เพราะว่าคุณครูจะสอนวิชาฟิสิกส์ค่ะทำให้รู้สึกว่า ฟิสิกส์มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดอะไรเงี้ยค่ะ ก็สอนดีมากแล้วก็ ครูใจดีค่ะ ไม่เข้าใจตรงไหนครูก็จะอธิบายเสริมให้ค่ะ
ค่ะ ในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ครูแป้งนะคะ ครูแป้งเคยสอนฟิสิกส์พวกเราค่ะ และครูแป้งเนี่ยเป็นคนที่ใส่ใจมากๆค่ะ โดยที่ถ้าเกิดนักเรียนไม่รู้คำถามอะไรนะคะ ครูแป้งจะเป็นคนไปหาคำตอบมาให้ค่ะ และเมื่อบางครั้งครูแป้งไม่รู้นะคะ ครูแป้งก็จะไปถามผู้ที่รู้ในด้านนั้นๆค่ะ ครูแป้งเป็นคน support พวกเราในการทำกิจกรรมต่างๆ มากเลยค่ะ โดยที่ว่าคอยหากิจกรรมต่างๆ แล้วก็คอยสอนในเรื่องที่เราไม่รู้ค่ะทำให้เราได้รับทักษะหลาย ๆ อย่างที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เช่น การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า การเรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะทำให้พวกเราเนี่ยสามารถใช้ทักษะ ที่ได้รับเนี้ยไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ใช้ในชีวิตมหาลัยได้ต่อไปค่ะ ซึ่งถ้าไม่มีครูแป้งในวันนี้นะคะ พวกเราจะพลาดโอกาสอีกหลายอย่างไปเยอะเลยค่ะ โดยเฉพาะการทำงานร่วมกับเพื่อนๆ แล้วก็การมีโอกาสไปทำกิจกรรมต่างๆ ที่เราไม่เคยได้ทำเลยนะคะ ต้องขอบคุณครูแป้งมากๆเลยค่ะ